สรุปผลศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบลีกเฟสประจำคืนที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อคืนนี้อยู่ เก้า คู่ด้วยกัน แต่ผมจะพูดถึงแค่ หก คู่หลักๆแล้วกัน คู่แรกเมื่อคืนนี้เป็น ac milan นะครับเปิดบ้านเอาชนะคลับบรูซ สามหนึ่ง เกมนี้ต้องบอกว่า ac milan นะครับจริงๆเนี่ยขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ และสุดท้ายคลับบรูซเหลือ สิบ คน สิบ คนกับการว่าคลับบรูซแม่งเล่นดีกว่านะครับแล้วก็ตีเสมอมิลานเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่สุดท้ายมิลานนะครับในทิยานี่ไรเดอร์มาซัดสองประตูรวดนะครับแล้วก็เอาชนะคลับบรูซ สามหนึ่ง ซึ่งคนยิงประตูฝั่งมิลานก็มีคริสเตียนพูลิซิชอีกหนึ่งคนส่วนฝั่งคลับบรูซนะครับเป็นคิเวนี่ซับเบนะครับที่ยิงประตูชัยไปส่งผลให้ ac milan นะครับคว้าชัยชนะนัดแรกในศึกยูฟ่าได้สำเร็จมาอยู่ สาม แต้มอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของตาราง ส่วนคลับบรูซนะครับเก็บไม่ได้สักแต้มนะครับมีอยู่ สาม แต้มเท่าเดิมอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ของตาราง คู่ต่อมานะครับ aston villa เปิดบ้านชนะโบโลญญา สองศูนย์ โอ้โหต้องบอกว่าสิงห์ผงาดในศึกยูฟ่าเนี่ยมันร้อนแรงจริงๆนัดนี้ก็เอาชนะไป สองศูนย์ นะครับคนยิงมีจอห์นแม็กกิน หนึ่ง ประตูจอห์นดูรัน หนึ่ง ประตูสมมติให้ตอนนี้ aston villa นะครับขึ้นนำจ่าฝูงศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกเลยนะครับแข่ง สาม นัดชนะ สาม นัดรวดเลยนะครับแล้วต้องบอกเลยว่ายังไม่เสียประตูสักประตูเลยคู่ต่อมานะครับ juventus แพ้คาบ้านเจอทีเด็ดสตุตการ์ดบุกตบคาบ้าน หนึ่งศูนย์ โดยเกมนี้ juventus เหลือ สิบ คนช่วงท้ายเกมแล้วกลายเป็นเอลบิดาตูเล่ยิงช่วงทดเวลา เก้าสิบ บวก สอง เลยเฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ จริงๆในเกมเนี่ยสตุตการ์ดเกือบได้แล้ว สอง ประตูนะครับลูกแรกเจอ วี อาร์ ลิฟคืน ลูก สอง จากจุดโทษกับการว่าเปรินแม่งเซฟได้เฉยเลยครับสมมติให้ juventus ตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางแพ้นัดแรกมีอยู่ หก แต้มด้วยกัน คู่ต่อมานะครับ เป เอส เช เปิดบ้านเสมอ พี เอส วี ไฮโฮเฟน หนึ่งต่อหนึ่ง เกมนี้ต้องบอกว่า พี เอส วี เนี่ยขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับจากโนอาลังสุดท้ายครึ่งหลังได้อัสราฟฮาคิมียิงประตูตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง ครับจบเกมที่ หนึ่งหนึ่ง ส่งผลให้เปเชตอนนี้นะมาอยู่ สี่ แต้มด้วยกันนะครับอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง ส่วน พี เอส วี นะครับสามนัดมาเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับมีอยู่ สอง แต้มนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของตาราง คู่ต่อมานะครับ arsenal เปิดบ้านเฉือนชนะชัคตาโดเนต หนึ่งศูนย์ โดยคนทำประตูให้ฝั่ง arsenal เป็นฝั่งนักเตะชัคตาโดเนตทำเข้าประตูตัวเองนั่นก็คือดามิโตริสนิกนะครับทำเข้าประตูตัวเองไปทีที่ ยี่สิบเก้า สมมติให้ arsenal ตอนนี้นะครับมีอยู่ เจ็ด แต้มด้วยกันอยู่ที่ สี่ ของตาราง ส่วนชัคตาโดเนตนะครับยังไม่ชนะใครเลยมีอยู่ หนึ่ง แต้มด้วยกันอยู่ที่ สามสิบ ของตาราง ปิดท้ายที่คู่นี้นะครับโอ้โหต้องบอกว่าสมราคาจริงๆนะครับมันทะลุ ห้า ดาวเลย real madrid นะครับเปิดบ้านถล่ม borussia dortmund ห้าสอง ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้ดอร์ทมุนด์ขึ้นนำไปก่อน สอง ประตูในช่วงครึ่งแรกนะครับจากดอนเยลมาเล่น หนึ่ง ประตูแล้วก็เจมี่กิทเทน หนึ่ง ประตู แต่สุดท้ายช่วงครึ่งหลังนะครับอันเช่คาเชโรเตแก้เกมมาดียิง ห้า ประตูรวดเลยนะครับจากอันโตนิโอรูดิเกอร์ หนึ่ง ประตู แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ซัดแฮตทริกแล้วก็เป็นลูคัสบาสเกตเกมนี้ต้องบอกว่าวินิซิอุสจูเนียร์นะครับเล่นสมราคาว่าที่เต็งแชมป์บาลงดอร์จริงๆสมมติให้ real madrid ตอนนี้ครับมีอยู่ หก แต้มด้วยกันแบบที่ เก้า ของตาราง ส่วนดอร์ทมุนด์นะครับแพ้นัดแรกแล้วมีอยู่ หก แต้มแบบที่ ห้า ของตาราง ส่วนคู่อื่นนะครับก็มีโมนาโกนะครับเปิดบ้านถล่มเลสตาเบลเกต ห้าหนึ่ง คิโรนานะครับเปิดบ้านชนะสโลวันบานติสวาร่า สองศูนย์ สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับบุกชนะสตอมการ์ด สอง องศูนย์ นะครับและนี่คือสรุปผลการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสประจำคืนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาโอ้โหบอกเลยโคตรเดือดเลยนะครับ